สวัสดีครับมื้อนี้ตาพล สวนไผ่นะครับ มีโอกาสมาเยี่ยมสวนอันโคกหนองนาเนาะของอ่าของอันทั้งบ้านหนองปงนะอยู่พื้นที่ของบ้านหนองปงตำบลโคกรามนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโดยของคุณนานะคุณนานี่เด้คุณนางอยู่นี่สวัสดีเอ่อสวัสดีครับคุณนาครับสวัสดีครับเอออันคุณนาชื่อหยังก่อน
จ้า ชื่อปุณพัฒน์พวงเท้าค่ะ
ปุปุณพัฒน์พ่วงเท้าเนาะโอ้ยนามสกุลครูเปียมตัวนี้
จ้า จ้า
สมัยครูเปียมพ่วงเท้าเป็นลูกหลานเพิ่นวะ
จ้าบันขี้กาเป็นมาจ้า
เออเออบาดีก้าไหม
จ้าจ้า
อาจารย์ข่อยด้วยนะ <laughs> อันพอดีว่าเห็นอันโคกหนองนาเพิ่นไปตะเบิงตานี่แห้งก็เลยสิมายางรอเบิง
จ้ารจนาใด
เอออันนั้นอันนั้นแหมซื้อป้ายนั้นสังทองวะแต่มันซื้อของหน้าเด้
นั่ง บ่สมคิดเพิ่นชื่อสมคิด
อ๋อ
อืม
อะไรเพิ่นซื้อสมคิด
บ่สังทองอยู่ในป่าในดงก็เลยมักซั่น
อ๋อ
อ่า
<laughs> ก็เลย
ก็เลยอันนี้
ก็เลยซื้อ อันนั้นอันนี้คุณคุณน้าสมคิดเนาะเออเจอกันครับคุณน้าสวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับพอดีมาเยี่ยมสวนเด้อเด้อ
สังทองกับนางพันธุรัตน์ได้นี่
ครับครับ
ขออนุญาตคุณน้ายางผ้ายางรอได้จังหน่อย
จ้าจ้าสิไปทางไหนก่อนก็ไป
เออทางไหนก่อนทางมันงามคุณละ เป็นเป็นเป็นโคกหนองนานะครับ ที่โอ้ยยางยางตรงนี้นะครับ อันคุณน้าเฮ็ดมาหลายปีปะไหนนี่
เฮ็ดตั้งแต่หกหกสามค่ะ
หกสาม
เขาโครงการหกสาม
เขาเก้าหกสามเนาะ
พุดเดือนมิถุนา
โอ้ยฟังนี่ฟังนี่เป็นเป็นอะไรคุณน้านี่โอ้ยฟังนี่ก็มักยาวไปพูดได้คุณ ฟังนี่ก็โอ้มันเป็นบรรยากาศที่โอ้น่าพักผ่อนมากครับทุกคน เป็นเป็นเป็นบอลที่น่าพักผ่อนอีหลีนะครับ แล้วก็
ปีปีปีหน้าปีหน้ามาใหม่อาจสิเป็นกว่า
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ด อืมเฮ็ดโคกหนองนาที่ที่ลงโต้ดีแห้งนะครับ นี่เห็นปะฟังนู่นกระจกมาแบบซิกแซกมานี่นะครับข้างนี้ก็เป็นสะพานขามมานะครับ ก็ยาวไปด้านผู้นี้นะครับ ก็เป็นเป็นหนองอ่าความกว้างน่าจะอยู่ที่ห้าเมตรว่าน่านี่
จ้ะ
เนาะ
หาเมตร
ห้าเมตรความลึกเท่าไหร่
ความลึกนี่สี่เมตร
อืม
แต่ว่ามันจะสิเหลืออยู่สองเมตรกว่าๆเนาะสามเมตรสี่เมตร
อืมอืมบ่บ่พังเลยนี่ถือว่าบ่พังเลย
พังอยู่ปีแรกๆพังแบบ
บ่
พังแบบสุดๆเลยล่ะ ดินดินบ่อยู่
เออ สุดยอดได้น้ำไม่น้ำนี่น้ำนี่ขวบปี้ตลอดแม่นบ่ล่ะ
หัวปี
สุดยอดนะครับ นี่เป็นเป็นหนึ่งในโคกหนองนานะครับ ของคุณนา
เขาเอิ้นแต่เจเจดำด้วยนี่
คุณพัฒน์ เจดัมเออเจดัมกับพ่อเราง่ายๆเออเจดัม <laughs> เจดัมว่าสันเออเจเจอันอันอัน คนมีเงินคนมีความสุขหลายเขาเขาเลยนี่
บอกว่าคนขี้คร้าน
เออเลยเจเจ
บอกว่าคนขี้คร้านได้ลบหมู่ได้นี่บ่อยากเข้าบ้านนะ
เออ คน คนคนพ่อเพียงเนี่ยนะครับ เป็นคนพ่อเพียงอีดีนะครับยังว่าปลูกเป็นพวกข้าพวกหมากฝรั่งหมากซีด้าหมากผ้าเว้ยบ่ขายเด้อเพิ่นนะบ่แม่นว่าบ่ขายเด้หักบ่ว่าไปขายขี้ข้าน <laughs> เพราะว่าเป็นเป็นคนพ่อเพียงแล้วนะครับ ว่าบ่อืดแนวอยู่แนวกินแล้วนะครับบัดที่นี่ด้านด้านด้านบนแหมเห็นเห็นเห็นควายโอ้ชื่อมืออายแท้ ฮะอัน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 พ่ออันนั้นพ่อหน้าเราเลี้ยงคนเดียวเลยบ่นั้น
หลายอยู่ แม่น
บูมีต้นหาหยาคักแท้
ก็ปลูกเอาแน่
บ่ <laughs>
มีเฟืองมีหยังเนาะ
เอ้ย
ง่ายๆ
อัน
แต่เฮ็ดให้มันยากมันก็ยากคือว่านั่นล่ะ
แวนแวนจ้ะแวน เฮ้ยนี่มันถือว่าเป็นบุคคลพอเพียงเลยนะครับ ที่ที่เฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็บ่เออแต่เดียวอยู่เนี่ยกินไหนแต่แต่บ่บ่เน้นจำหน่ายนะครับ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็มาพักอยู่นี่แล้วนี่นอนอยู่นี่เลยบ่อันน่ะ
นอนอยู่
อ๋อนอนอยู่นี่เบิ่งดีละบอนบอนเพิ่นนั่นเห็นไหม โอ้ยมีนั่งบรรยากาศดีๆเป็นหยังเขาสิบ่เอิ้นเจนี่ <laughs> เขาต้องเอิ้นเจล่ะเนาะเป็นลักษณะดีนะครับ
ลบมุมลบมุม
อุ้ยมุมมุมดีแฮง
เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อในซื้อดอกเพื่อลูกมาอยู่บ้านลูกเพื่อเต่ามาอยู่บ้านเฮ็ดถาเขา
อ่ายืน อืมอืมอืม โอเค
อืม
ปกติว่านี่หน้านี่แต่ก่อนแต่ก่อนอยู่อยู่กรุงเทพมาบ่ เป็นคนที่อยู่กรุงเทพหรือไปเฮ็ดไสงานอันเฮ็ดหยัง
แฟนน่ะอยู่เขาเฮ็ดรับจ้าง
แฟนแฟน แฟนอยู่แฟนรับจ้างอยู่หั่น บัดนี้ก็มีเงินหลายเลยก็เลยลงมาอยู่
บ่มันวิกฤตแต่มันวิกฤตแต่มันต้องมีเหตุให้มามันยังมาแม่นบ่
ว่า
เออ
เออถ้าอยู่แบบพ่อเพียงแหละแต่คุณพ่อไปใส่ชีวิตแบบสบายสบายอยู่บ้านนอกเฮาแม่นบ่ล่ะ
เออ ละเบื่อละเบื่อ
ตอนนี้ไปใส่ไปใส่ชีวิตอยู่กรุงเทพทางด้นทางน่าน
เออใส่ ใส่กินใส่เด่นละใส่แบบ
อืมก็คือขึ้นไปกรุงเทพมันน่ะ
เออเออ
ผู้ลางคนไปอยู่จักเท่าใดสิบปียี่สิบปีมายังยังบ่มีหยังมาเด้
เออ เออ มันมีเหตุการณ์ล่ะคือบ่มีคนอยู่มีคนเสียคนหยังก็ต้องกลับมาแม่นบ่เออก็เลยเออมันมีเหตุหลายหยังได้มา
เออเออประมาณนั้นอืม
<laughs> บ้านนี้จักสิอยู่จั่งใดเออ
โอเคเลยโอเคเดี๋ยวฟังนู่นจะพาพ่อบ้านไปไปเลาะทางฝั่งงัวควายเพิ่นเนาะหลายขอบคุณคุณน้ามากเลยนะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวคนขยันเฮ็ดหยังบ่คือหมู่เขาเด้ <laughs> เฮ็ดปลูกไว้อยู่หั่นล่ะนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นโครงการอะไรนี่อันน่าสมคิดสิปลูกหยังอันนี้
แตงโม
แตงโม
ให้เด็กน้อยกินปีใหม่
โอ้นี่มีขาดใส่ปีใหม่เลย อย่างอยากเอาคือคือโรยปุ๋ยแนวไหนนี่หรือหยัง
เว้ยยาฆ่ามด
อ๋อใส่ยาขาหมดก่อนกั้นกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะนั่นเนาะ
ยามดเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมากินในมัน
อืม เป็นรุ่นปลูกกำลังขึ้นลุม
นี่ถ้าถ้าแม่นเกิดนี่ฟังฟังนี่ก็กินบ่หมดเลยนี่
เวท
<laughs> คันว่าพอคันบ่เอาไปขายพุ่น <laughs> เออพอดีว่าเดี๋ยวนางพายางขึ้นไปเบิ่งทางควายเนี่ย
อืมไปแล้ว ไปดิล่ะ
ไป เป็นหน้าสมคิดนะครับ ที่เพิ่นอยู่ทางบ้านหนองโปงนะครับก็เป็น อ่าเป็นอันแฟนของอันคุณอันนี้นะเจดำเจดำเพิ่นเด้อนี่นะของคุณนาอหยังล่ะซื้อเพิ่นไหมนันพัฒน์หรือหยัง อ่าเพิ่นก็อยู่ทั้งใต้ทั้งพูนนะครับเพิ่นให้แม่บ้านเพิ่นอยู่ทั้งพูนนะครับเพิ่นเด้ก็ขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ทั้งพี่ล่ะเฮ็ดเล่นๆหนูหัวไปสินะครับก็มีควายหลายเด้อเพิ่นนี่บ่มีหลายเดี๋ยวตะพ่นจะพาไปเบิ่งควายนะครับควายเพิ่นโอ้ยจะแม่นหลายตัวอย่างไดจังขยันครับ พื้นที่ขึ้นมาทั้งพี่จักไร่ก่อนหน้านี่ ขึ้นมาพี่ล่ะของเฮานี่
เยอะเลย
จะได้ร่วมหมดเลยเนาะร่วมทั้งทั้งเป็นโคกหนองนากับแมน
อืม
อืม แล้วตรงนี้ก็ปลูกปลูกหญ้าไว้เลี้ยงควาย
ยาเลี้ยงควาย
ในสันสันคลองอุ้ยมันสิพ่อกินบ่ควายควายเจ้าหลายแห้งไหม
โว้ย พูดทั้งพูดอีก
โอ้ยังมีอีกหลายบอน โอ้หนองน้ำก็เยอะเลยนะครับ นี่เป็นเป็นหนองน้ำที่
ปล่อยปลาไงปลากระโหกปลา
นี่บ่นี่บ่
ไง อืม
โอ้ไปปล่อยป้าอย่างก่อน
ปลาไงกระโหก
โมเมนป้าหลายครับหมอหน้านี่
หลายอยู่
โอ้สามสิกินนี่เนาะ
ปลาไง
สุดยอดเลย มาป้าใหญ่ใช่ไหม โอ้พอเพียงดีนะครับ
อันนั้นปลาเข็งอันนั้นปลาดุกสอง
เออเออ อันอันอันนี้คือเหลืองเหลืองไงหน้าครบไปได้คือเหลืองเหลือง
อืมกบมัน เขาง่ายแล้วที่นา
<laughs> อย่าว่าครบจำศีลเด้อ
มันที่เขาง่ายแล้วนะนี่
อันนี้เขาง่ายแล้ววะเลย
เออ
เอออันอันนี้อันนี้เลี้ยง อันฟังฟังหนุ่มเป็นป้าเป็นบ่ล่ะ
เรื่อง ปลาหุ่นปลาดุก
ป้าเนี่ยป้าป้านี่หรือป้าหยังปลาดุก
ปลาดุกปลาหมอ
อ๋อปลาหมอปลาหมอเออปลาเข็งปลาเข็งปลาหมออืม
ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งมันเฮาปลาเข็งใหญ่อ่ะโต
โอเค
ซ้ำฝ่ามือครับอันนี้
ผมว่าหน้าเลี้ยงคือสิเอาไปจำหน่ายนี่หรือเลี้ยงยังไงถู
บ่เลี้ยงไว้ให้ไผอยากมาก็มาเมื่อเรามากินก็ตักกินเลยตักเอาเลย
เออเออง่ายเนาะ
เออเบ็ดตกเอา
เออโอเคเลยอุ้ยหลากหลายแนวกินนะครับ
เออ เอาเบ็ดตกเอาก็ขึ้นไปกินเลยว่าต้อง
โอเคครับ ครับครับครับ เป็นคนที่บุคคลพอเพียงอย่างนี้นะครับ นี่นะมักย่อมชิด
นี่แหละ
โอ้มันเป็นแนวไหนหน่อยน้องมักย่อมชิดนี่
น้อยมันตัวนี้
ออกมามันก็เป็นมักย่อมแบบแบบมักย่อมเฮานี่บ่
บ่มันเลยทำไข่เป็ดนี่ไข่
ฮะ
ไม่ไงแดงๆอ่ะเว้ยน่ะเหลืองๆ
บ่
เห็นบ่ ไม่ทำปี กินแล้วสิหวาน
เออ
หวานกัน
อืมแน่อันหญ้าคุณหน้าแบบไหนคือยังดอกไม้อย่างแบบนี้
มันออกดอกแล้วมันอันนี้นี่เกี่ยวกำลังเกี่ยวเกี่ยวบ่ทันอยู่
มัน เอามันมันเป็นกินี่บ่นี่
บ่
มันเป็นหญ้าอย่างนี้
ใหญ่สั่งใหญ่อย่างวู้
เอาพันธุ์มาใส่
เขาสั่งมาใบใหญ่ ใบสมุนใบมันงามๆนี่ใบใหญ่ใบ
เออ โอ
กินดี้
อัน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 น่ะมันเป็นอันหญ้านี่ตัวนี้เปียตัวนั้น
อ่อน เออนั่นล่ะใบมันจังซั่นล่ะมันงามๆนี่เกี่ยวกันเบิด
โอ้ อันอันผมนึกว่าแต่อันนั้นแหมผมนึกว่าแต่อันกินนี่สีม่วง
บ่
โอ
นี่กิ้นดีต้นใหญ่สูงบ่บ่แข็ง
นี่นะ เออนิ่มตัวละแหม
บ่แข็ง
นิ่ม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  โอ
เกี่ยว้หน่อยเดียวเลย
เป็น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 หญ้าที่บัดนี้นี่ตัวนี้เอาเอาเอาพันมันมันแก่ๆเข้ามาได้เลยตัวนี้
อืม ว่าได้เลย
อืม
นี่ว่าเดี๋ยวไว้อยู่นี่
แบบเดียวกันกับอันนั้นเนาะดอกมันมันไม่เล็ดมันนี่คือคือพวกกินนี่พวกอย่างนั้น
ต้น แม่น
เออนี่เป็นเป็นหญ้าพันธุ์ใหม่
หน่วยแต่แต่หนัก หนัก
ราคาก็ดี
หนักที่กินดีกล้วยกิน
งัวข้วยนี่กินดีแห้งมันอ่อนมันมาโอ้สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวยางคุณกันนะ
กินดี
ป้านะครับนี่หมักหมักริมฟ้าบานเท่านี่
เก็บไปกินดิล่ะ
เออ
เอาเก็บไปกินดิล่ะ
โอ้มีหอดมดแดงเผาไว้อยู่นี่ นี่ เบิ่งเยอะมดแดง <laughs> เต็มหมดนะครับของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากนะครับกินบ่หมดแต่ว่าบ่เน้นขายนะครับ เพิ่นบ่เน้นหน้าสมคิดกับหน้าคุณหน้าดำเพิ่นบ่เน้นขายนะครับ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งควายควายควายจากโตกอ่ะอันน่ะ โอ้หกตัวหกตัวเลยเป็นจังไดราคาช่วงนี้
มันว่าจะเก็บได้หมู
แต่มาเฮาช่วงนี้เฮาเฮาขายมันก็คือว่าที่เนาะมัน ราคามันบ่ให้อืมก็บ่ให้
แม่น ราคามันบ่ได้
หลายคนอันจม
งัวก็ว่าถาม
ว่าขายบ่ได้บ่ได้
พ่อค้าก็มาถามหลายอยู่ของว่านั่น
เออ พ่อค้ามันซื้อของเฮามันถือถือเด้
อืมแม่นอยู่
พ่อค้านี่บ่บ่มีว่าขาดทุนมีแต่กำไร
แม่น แม่น
เออพวกพวกเฮาที่พวกเลี้ยงมันมันมันลำบากเนาะ
เออ
แต่ว่าจังไหนแต่ว่ามีมีที่มีแต่ควายงามๆเลยนี่ของทุ่งนานี่ เมื่อแล้วล่ะครับพอดีว่า โอเคแล้วว่าเป็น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 แหล่งที่เป็นโคกหนองนาที่โอ้เป็นหนาเบิงอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในบ้านบ้านหนองโปงเนาะบ้านหนองโปงเฮาหมู่ไหนนะ
หมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่ที่หนึ่งเนาะกำนันบ้านกำนันนะครับบ้านกำนันกำนันสาสายนประคองใจด้วยนะครับ
อืม
อันซื้อนี่สวนนะครับ สวนสวนสังทองจะได้คือจังซื้อสังทอง
สังสังทองนี่แบบ มันเป็นตำนานเนาะว่าเป็นหยังละครเป็นหยังอยู่ในป่าในหยังสินะบ่อย
เออก็ขึ้นขึ้นขึ้นมากก็ตั้งเอาเลยปะเอ
แม่นบ่อยากเอ้อบ่อยากเขาเมืองเขาหยัง
ย อันนี้อันนี้ อันนี้บ่แม่นซื้อคุณนาเด้อบ่แม่นซื้ออันนี้นะจะคือถึงมาว่าอยู่ที่ในป่าในหยังก็เลยตั้งซื้อว่าซื้ออันเป็นสวนสังทองนะครับ
เอออืม
แต่ว่าเป็นแหล่งที่ มีทุกอย่างที่กินได้นะครับนี่เต็มหมดแต่ว่าเพิ่นบ่เน้นขาย แต่ว่าพี่น้องมาไปมาหาทุกนี่ได้หมดเนาะได้หมดเลยจะเอาหยังเพิ่นให้ถ้ามีเด้ถ้าบ่มีก็บ่ให้เลย
บ่มี
<laughs> อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนาทั้งสองท่านเลยนะครับขอบคุณมากมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดีจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวอีกจังน้อยก็สิแรงๆก็สิมาเยี่ยมอีกเด้อ
จ้าจ้า
ตอนมากินป้านะป้าหลาย
ว่าว่า
<laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนครับ
เอ
บ๊ายบาย
อบ๊ายบาย